สนับสนุนโดยซันดูมี่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง และ hydrolyzed fish collagen ดูแลสุขภาพของคุณผู้หญิงจากภายในสู่ภายนอก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสุขภาพยังปิ้งนั่นเองละค่ะ เป็นรายการที่ถ้าใครอยากจะสาว อยากจะสวย อยากจะหล่ออยากจะสุขภาพดี รวมไปถึงมีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์ต้องดูรายการนี้นะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตคู่อยู่ นะคะ ต้องดูเลย ล่าสุดนะคะเขาได้มีการเช็คสถิติของการหย่าร้างของชีวิตคู่ของครอบครัว เชื่อหรือไม่คะคุณผู้ชมคะว่า 30% นั้นเนี่ยเกิดมาจากการที่ช่องคลอดมันหลวมมันไม่กระชับค่ะ 30% น่ากลัวมากนะคะ หลายคนอาจจะมองข้ามว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดปัญหาการหย่าร้างเกิดขึ้น ตอนนี้นะคะต้องมีผู้ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราว ถ่ายทอดประสบการณ์นะคะ รวมไปถึงนะคะจะมีข้อมูลแล้วก็เคล็ดลับดีๆมาฝากพวกเราด้วยนะคะ ต้อนรับเลยค่ะ ท่านรองประธานบริษัทซันชัยค่ะ คุณพัชราพรศรีแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป้องสวัสดีค่ะ
ท่านรองค่ะ นะคะ เช่นเคยเลยนะคะ ท่านรองค่ะคือจะบอกว่า
ค่ะ
สถิติเขาบอกเลยค่ะว่าชีวิตคู่เนี่ยหย่าร้างถึง 30% เลยค่ะท่านรอง
จริงๆเนี่ยประเด็นสำคัญน้องป้อง
ค่ะ
ในลักษณะของผู้หญิงเราเนี่ยก็คือ ช่องคลอดหลวม ช่องคลอดไม่กระชับ นี่คือประเด็นสำคัญเลยแต่ผู้หญิงบางท่านเนี่ยคิดว่ามันไม่สำคัญ
บางคนมองข้าม
คิดว่าแต่งงานกันไปแล้วก็อยู่กันไปแบบนั้น
นั่นไงคะ
แต่เรื่องบนเตียงเนี่ยสำคัญสำหรับการหย่าร้างเยอะมากๆนะน้องป้องกับสังคมสมัยนี้นะ
แต่สาเหตุของการที่ช่องคลอดเนี่ยหลวมหรือว่าไม่กระชับเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
จริงๆมันก็มีหลายสาเหตุ
ค่ะ
หนึ่ง เราอยู่กันนาน ถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีการใช้ชีวิตคู่หลับนอนด้วยกัน บ่อยครั้งถูกไหมคะน้องป้อง
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้หนึ่งช่องคลอดเราหลวมนะคะช่องคลอดเราไม่กระชับนะคะแล้วก็สองเกิดจากการที่
ค่ะ
เรามีบุตร
นั่น
ผู้หญิงเรามันต้องมีบุตรอ่ะน้องป้องแต่ผู้ชายอ่ะเขาไม่สามารถมีบุตรได้ข้อที่สามเกิดจากสภาวะร่างกายของผู้หญิงท่านนั้น
ต้องมีบทใช่ค่ะ ค่ะ
กล้ามเนื้อบริเวณนั้นไม่กระชับ
ค่ะ
สังเกตดูได้เลยคือมันไม่ firm อ่ะน้องป้อง
ค่ะ
นี่คือ 2-3 สาเหตุที่ทำให้ ผู้ชายเนี่ยเวลาร่วมหลับนอนกับผู้หญิงไม่มีความรู้สึก
อย่างนี้เราจะมีวิธีการอย่างไรล่ะคะ
ก็ถ้าเกิดเราทำในลักษณะวิธีนี้ไม่ได้น้องป้องนะคะ
ค่ะค่ะ
อยากจะแนะนำให้คือ ให้ผู้หญิงเนี่ย ทุกท่านที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ไป สรรหาสารสกัดจากธรรมชาติ
อืม
มารับประทาน
ค่ะ
โดยเฉพาะอาหารเสริมที่มีสารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลืองสกัด
อืมค่ะ
ซึ่งสารสกัดจากโปรตีนเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยกระชับทุกส่วน
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็2อาจจะมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งก็คือ L อาร์จินีน
L อาร์จินีนค่ะ
ตัว L อาร์จินีนเนี่ยก็จะช่วยทำให้เสริม สมรรถภาพทางเพศทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อื
นะคะ
ม
อาจจะช่วยได้
อืม
ในเรื่องอย่างนี้
ค่ะ
บางทีผู้หญิงเราอ่ะมันหมดอารมณ์ทางเพศอ่ะน้องป้อง
มันไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกตรงนั้น
ใช่สารสกัดตัวนี้ก็ช่วยได้
พอมันก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรพอมันไม่มีอารมณ์มันก็ไปแล้วหมดแล้ว
อ่า
ทีนี้อย่างที่สารสกัดโปรตีนจากถั่วเหลืองที่บอกว่ากระชับทุกส่วน
ค่ะ
ทุกส่วนของร่างกาย
ค่ะหรือไม่งั้นเราก็เน้นในเรื่องของการทานโปรตีนเยอะๆ
อืม
แต่ผู้หญิงเราพอทานโปรตีนเยอะๆก็จะทำให้เกิดอาการอ้วนอีกสะสมไขมันอีกมันก็ลำบากอีกน้องป้องค่ะ
นี่ไง นี่ไง นี่ ค่ะทีนี้เนี่ยเราจะไปหาพวกสารสกัดจากธรรมชาติแบบนี้ได้ที่ไหนเพราะว่าสารสกัดจากธรรมชาติพวกนี้ต้องทานในปริมาณที่เข้มข้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในปริมาณที่เยอะ
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้บางทีในสารอาหารแน่นอนแหละค่ะว่าโอเคเราต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่ต่างๆ
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้สิ่งที่มันได้มาเนี่ยมันไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยสตาร์ซันชายเนี่ย
ค่ะ
โด่งดังในเรื่องของ
อาหารเสริมผู้หญิงตลาดมดลูกคือต้องเรียกว่าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับเนี่ยตั้งฉายาเลยนะคะบอกว่าสตาร์ซันชายเจ้าตลาดมดลูก
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนั่นคือผลิตภัณฑ์ซันดูมี่
นั่นหมายความว่าทุกตัวที่สารสกัดที่พูดมาทั้งหมด
ที่เอ่ยมาทั้งหมด
อยู่ในกล่องซันดูมี่แล้ว
ใช่ค่ะน้องป้อง
แสดงว่าเราไม่ต้องไปสรรหาอะไรที่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้องใช้วิธีการที่ยุ่งยากแล้วก็ใช้เงินที่เยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราดูแลด้วยผู้หญิงเราดูแลด้วยตัวซันดูมี่
ค่ะ
ก็จะทำให้หมดปัญหาที่เราพูดกันมาเมื่อกี้ไม่ว่าจะช่องคลอด
นะ
ไม่กระชับ
ค่ะ
ช่องคลอดหลวม
ค่ะ
นะคะหรือมีการเวลาร่วมหลับนอนกับสามีมีลมออกทางช่องคลอดตัวนี้ก็จะช่วยได้ด้วยน้องป้อง
อืม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลซันดูมี่ ส่วนผสมสำคัญจากโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง hydrolyzed fish collagen วิตามินซี หลังจากได้ทานซันดูมี่นะคะ ชอบค่ะ ผลิตจากโรงงานที่ผ่านการตรวจ GMP ได้รับเลขสารระบบอาหาร และมีเครื่องหมายฮาลาล ซันดูมี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูล 1 กล่องราคา 750 บาท ซื้อ 4 กล่องแถม 1 กล่อง ฟรีทันที ในราคาเพียง 3,000 บาทเท่านั้น
ตัวซันดูมี่เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทานเป็นประจำ
ค่ะ
เราจะไม่มีในเรื่องของเคมีเลยนะน้องป้องเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยซึ่งเราคัดสรรมาเป็นสูตรเข้มข้น
อืม อืม ค่ะ
ของเราโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
นะคะแล้วทานไปแล้วเนี่ยทำให้ผู้หญิงเราเนี่ย ไม่ว่าจะได้ในเรื่องของช่องคลอดกระชับ
ค่ะ
แล้วนะคะทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยมีผิวพรรณที่กระจ่างใส
อืม ค่ะ
เพราะเรามีสารสกัดจากวิตามินซี
โอ
โดยที่เราไม่ได้ใช้สารคูต้า
้ อืม
วิตามินซีจะเป็นตัวที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ทำให้ผิวพรรณเราเนี่ย กระจ่างใสแล้วก็ลดอาการเหี่ยวย่นได้ด้วยน้องป้อง
ค่ะ อืม
ทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยคล้ายๆว่าเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา
แน่
ค่ะ
นะคะเขาบอกว่ามันยังมีกลิ่นสาบสาวอยู่ตลอดเวลานะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะก็นอกจากจะมีวิตามินซีก็เห็นท่านรองบอกว่ายังมีคอลลาเจนด้วย
ใช่ค่ะ
คอลลาเจนยิ่งทำงานร่วมกันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ใช่ค่ะทำให้ผิวพรรณเต่งตึง
ค่ะ
ตัวกล่องซันดูมี่จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ
กล่องสีแดง
นะ
แล้วแผงเม็ดแคปซูลเราก็จะวางแผงอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการปลอมแปลง
โอ้แสดงว่า สินค้าเนี่ยค่อนข้างได้รับการตอบรับที่ดี
ใช่ค่ะ
จนมีคนเนี่ยเอาไปปลอมเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเขาไม่เอาไปปลอมนะคะอืม
ใช่ค่ะ เราสังเกตดูว่าการวางแผงแคปซูลของเรานะคะตรงกลางมันจะเป็นคู่กัน
ค่ะ ค่ะ อ่า
อย่างละ 2เม็ด2เม็ด
2 4 6 8 8 เม็ดตรงกลางเรียงแบบนี้นะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ข้างๆจะเฉียง6 เม็ด
ค่ะ 6 เม็ดนะคะ
นะคะ
ค่ะ
ข้างๆจะเฉียง6เม็ดนี่คือการวางแผงยาเพื่อที่จะป้องกันการปลอมแปลงของเรานะคะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
แล้วก็กล่องเราเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีเลนที่ช่วยในเรื่องของการปลอมได้ด้วยการปลอมได้ด้วยก็คือเลนเขาเรียกว่าเลนลิลิคูล่า
ปลอมค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ เวลาเราขยับอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นของแท้ 100% แล้วก็ข้างล่างจะเขียนว่าสตาร์ซันชายนะคะให้สังเกตดูได้นะคะ
ค่ะ ค่ะนะก็เดี๋ยวให้ท่านรองเนี่ยฝากทิ้งท้ายไว้สำหรับเรื่องของคนที่มีปัญหานะคะชีวิตคู่สุภาพสตรีคุณแม่บ้านหลายท่านที่ตอนนี้โอ้โหร้อนอกร้อนใจเหลือเกินค่ะท่านรองค่ะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ บางทีเนี่ยเราจะไปโทษสามีเราโดยที่แบบว่าเขาไปเที่ยวนอกบ้านบ่อยๆกลางคืน หรือว่ามีเล็กมีน้อยเนี่ยเราก็ต้องมาตรวจดู ร่างกายเรานะคะ ดูแลสุขภาพของเราอย่าให้มีปัญหาเหมือนที่เราพูดคุยกันเมื่อกี้ว่า อยู่กันไปนานๆแล้วช่องคลอดหลวมช่องคลอดไม่กระชับและการมีผายลมออกอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ซันดูมี่นะคะฝากไว้สำหรับผู้หญิงทุกๆท่านนะคะ
จะบอกว่าราคาก็เป็นราคาคนไทยสุดแสนจะประหยัดเหลือเกินนะคะกล่องหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองทุกอาชีพสามารถหยิบจับซื้อมาดูแลสุขภาพตัวเราเองได้ด้วยนะคะและที่สำคัญเนี่ยมีครบทุกอย่างอย.ฮาลาล GMP ครบทุกอย่างเลยนะคะท่านรองคะ
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมาตรฐานความปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนค่ะวันนี้นะต้องขอบคุณท่านรองมากมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมให้ความรู้นะคะรวมไปถึงมาร่วมแชร์ประสบการณ์ร่วมกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดยซันดูมี่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง และ hydrolyzed fish collagen ดูแลสุขภาพของคุณผู้หญิงจากภายในสู่ภายนอก